สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะ สดๆในขณะนี้หรือรีรันเป็นวิดีโอนะครับก่อนอื่นขออนุญาตบอกช่องทางการติดตามนะครับช่องทางการติดตามหลักๆมีอยู่สามช่องทางครับ คลิปนี้เป็นไลฟ์ พูดคุยประเด็นสั้นๆครับผ่านช่องทางของแฟนเพจครับ ที่มีชื่อว่าหนี้ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่าโดยจานวานะครับแล้วก็ช่องทางอื่นก็คือ YouTube ครับ พิมพ์คำว่าจานวาจอจานสระอานอหนูวอแหวนนะครับสระอาจานวาแบบจานบินนั่นแหละครับแล้วก็ TikTok ครับ J A R N W A R R นะครับสะดวกช่องทางไหนหรือสะดวกในติดตามกันในทุกช่องทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางการติดต่อการติดตามก็ได้ครับเอาที่ทุกคนสะดวกครับ ก็สำหรับ TikTok แล้วก็ YouTube นะมันก็จะมีระบบ สมัครสมาชิกนะครับรายเดือนครับใครสะดวกก็กดสมัครกันได้นะครับสำหรับ YouTube มันก็จะมีแต่ละคลิปมันก็จะมีปุ่มคำว่าสมัครนะครับ แล้วก็สำหรับ TikTok เนี่ยมันน่าจะขึ้นให้สมัครเฉพาะตอนไลฟ์ประมาณว่าเสียค่ารายเดือนตอนไลฟ์ ประมาณนั้นครับนี่คือช่องทางการติดตามหลักๆนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต sound check ก่อนนะครับ เสียงชัดไหมครับ ท่านที่กำลังรับชมรับฟังเนี่ยเสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระเนี่ย ผมก็ เดี๋ยวเนื้อหาสาระมันจะขาดช่วงขาดตอนไปนะครับถ้าซุ้มเสียงไม่ได้ยินหรือมีปัญหานะครับ รบกวนแจ้งมาหน่อยว่าซุ้มเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ประเด็นวันนี้มีหลักๆสั้นๆสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรก คุณฉัตรชัยยอดบุรุษบอกว่าสวัสดีครับทุกคลิปแชร์มาตลอดถ้าไม่พลาดครับผม เสียงชัดเจน ขอบคุณครับขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจและติดตามรับชมรับฟังกันโฉนดได้หรือยังเอ่ยที่ประกาศ ที่ประกาศตามโครงการเดินสำรวจที่เรา ได้โฉนดยังครับ อ่ะนะครับ หัวข้อละไปที่ประเด็นแรก ไม่ได้เป็นหนึ่งไม่ได้เป็นเกษตรกรสองอายุสิบเจ็ดปีอ่าสิบเจ็ดปีก็ติดตีสักมมสี่มห้าเนาะ นะครับ อ่าแล้วก็ถามว่าเขาถามมาว่า จะรับสปก.ได้หรือไม่มีสิทธิ์รับสปก.ได้หรือไม่อย่างไรนะครับได้แล้วโอ้ได้โฉนดแล้วโอเคครับดีใจด้วยครับนี่อยู่ที่สระบุรีครับคุณฉัตรชัยยอดบุรุษอยู่ที่สระบุรีและเป็นแฟนคลับยุคแรกๆนะครับแล้วก็ได้โฉนดตามโครงการเดินสำรวจนะครับหลายคนก็จะบอกว่าอาจารย์บางทีเดินสำรวจเนี่ยมันได้เฉพาะนายทุนหรืออะไรก็หรือเปล่าก็ มันก็มีปะปนกันไปครับเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีโควต้าครับแต่ชาวบ้านชาวช่องเราก็ได้เหมือนกันนะใช้คำนี้ละกันครับ <laughs> นะครับ ถามว่ามีสิทธิ์รับก่อนจะบอกว่ามีสิทธิ์รับได้หรือไม่เราต้องมารู้ก่อนครับว่าคุณสมบัติการรับเนี่ยมันมีอย่างไรครับ หลักๆครับตามกฎหมายและระเบียบของ กฎหมายและระเบียบปฏิรูปเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรียกว่าการมีสิทธิ์รับหรือไม่เนี่ย คุณสมบัติ จะ พิจารณาประเด็นนี้ครับความเป็นเกษตรกรครับตามระเบียบเนี่ย และตามระเบียบใหม่ปัจจุบันอ่ะซึ่งใช้ตั้งแต่ สิบหก กคหกสี่ เป็นต้นมาเนี่ยคำว่าเกษตรกรเขาหมายถึงผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก หนึ่งครับสองผู้ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก จะเห็นได้ว่าเป็นหลักสองอย่างใช่ไหมครับก็คือประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักและประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก แตกต่างกันยังไงเอ่ยนะครับ ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก <laughs> นะครับต้องผงกหัวด้วยเป็นหลักนะ <laughs> นะเพื่อจะให้มันชัดเจนใช่ไหมครับ หยอกหยอกนะครับจะได้ไม่ เครียดนะครับ ช่วงนี้ยิ่งน้ำท่วมฝนตกนะครับหลายๆพื้นที่ครับขอให้ทุกคนผ่านพ้นจากวิกฤตนี้ในเร็ววันแล้วครับเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะครับทุกพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้เชื่อว่าหลายพื้นที่ ประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักก็คือทำการเกษตรและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำการเกษตรจริงๆอ่านะครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ส่วนผู้ประสงค์ล่ะครับผู้ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ผู้ประสงค์นะครับประกอบ อาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าประสงค์ แสดงว่ามันยังใช่ไหม ก็คือพวกนี้ก็คือยังไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักแต่ไม่มีรายได้แต่การเพียงพอแก่การยังชีพไม่ได้ ไม่มีที่ดินที่ดอนทำกินหรือมีแต่ไม่เพียงพอนั่นแหละ นะครับ และไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ตามความเป็นจริงนะครับแต่มาขอรับการจัดที่ดินตามระเบียบของสปก.เพื่อจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับ ตามระเบียบใหม่เนี่ยเปิดช่องเพิ่มขึ้นมาว่าคุณยังไม่ได้เป็นเกษตรก็ได้แต่คุณต้อง มาขอรับการจัดที่ดินเพื่อประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก นะครับแล้วถามว่ามห้ายังมห้าเนี่ย เนี่ยประเด็นแรกต่อไปแล้วประเด็นที่สองอายุสิบเจ็ดปีประมาณมสี่มห้ารับได้ไหม อ่าหลายคนบอกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย การรับสปกนะครับ จะบรรลุ หนึ่งแล้วครับบรรลุนิติภาวะรับได้เมื่อใดครับบรรลุนิติภาวะยี่สิบ สองโดยการสมรสใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่บรรลุล่ะถามว่ารับได้ไหมนะครับไม่บรรลุก็รับได้นะครับ นะครับแต่ต้องมีเหตุมีผลนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุมีผลมารองรับนะครับ เหตุผลนั้นก็คืออะไรครับ มีความจำเป็นต้องประกอบอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงชีพ หรือมีความสามารถหรือมีประสบการณ์ในการทำการเกษตร นี่ครับเงื่อนไขสำหรับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็สามารถอ้างประเด็นนี้ได้สรุปประเด็นแรกครับ นะครับ ไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอายุสิบห้าปีรับสปก.ได้หรือไม่ นะฮะ ความหมายก็คือคุณเลือกเอาครับนะถ้าคุณยังไม่ได้เป็นน่าจะยังไม่ได้เป็นก็ไปขอรับการจัดที่ดินแล้วบอกว่าประสงค์นะส่วนเรื่องอายุไม่สำคัญครับไม่ได้เป็นเกณฑ์ครับไม่ว่าจะบรรลุนิติภาวะหรือไม่ก็ตามแต่แต่เพียงแต่ไม่บรรลุเขาก็จะมีเหตุผลรองรับสนับสนุนให้นะครับ แล้วประเด็นที่สองครับ การเสียภาษีดอกหญ้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการร่างเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือพดสเนี่ยไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่ในที่ดินที่ดอนแต่อย่างใดนะครับ ไม่ก่อให้เกิดกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างระบุไว้ชัดครับ นะครับการเสียภาษีเนี่ยนะครับไม่ได้ก่อให้เกิดสิทธิ์ตามกฎหมายอื่น นะครับถามว่ามาตราไหนอาจารย์มาตราเก้าครับถ้าจำไม่ผิดมาตราเก้านะครับ วรรคสองระบุไว้ชัดเจนนะครับของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีสองห้าหกสองซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ที่มาทำลายล้างหรือไปยกเลิกของเก่าก็คือกฎหมายภาษีบำรุงท้องที่นั่นแหละครับหรือ ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเราเรียกว่าพบทหรือภาษีดอกหญ้านะครับที่คนสมัยก่อนเข้าใจแต่ตัวตนไม่ว่าจะกฎหมายเก่าหรือกฎหมายใหม่นะครับตัวตนมันยังเหมือนเดิมครับ ก็คือหลักฐานการเสียภาษีเท่านั้น ไม่สามารถไปอ้างสิทธิ์ใดๆตามกฎหมายอื่นได้ครับ อ้างได้อย่างเดียวก็คือว่าคุณได้เสียภาษีแล้ว เท่านั้นนะครับ จะไปอ้างว่านี่ผมเสียภาษี ผมคือเจ้าเข้าเจ้าของในที่ดินแปลงนี้ ไม่ใช่ครับ ถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าหาใช่ไหมนะ ถ้าพูดให้มันเก๋ๆดูอยู่ยากๆหน่อยนะภาษากฎหมายก็จะ หาใช่ไหมนะครับประมาณนั้นครับ เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องเราเข้าใจผิดเยอะนะครับประเด็นเรื่องของการเสียภาษีสถานะ ก็คือใบพบทไม่ว่าจะเป็นพดสก็ดีเนี่ยจะไปยันหน่วยงานของรัฐไม่ได้ถ้าที่ดินตรงนั้นอยู่ในเขตรัฐ นะ หรือไม่ได้อยู่ในเขตรัฐก็ตามแต่นะครับใช้ยันเกี่ยวกับสิทธิ์ในที่ดินที่ดอนไม่ได้นะครับ หลายคนบอกว่า จะไปอ้างการครอบครองไปเข้ายึดถือครอบครองอ่าบอกว่าผมมีพวทครับอาจารย์ผมมีพรสครับผมเสียภาษีถูกต้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น <laughs> โอ้ก็ไม่รู้จะพูดต่อยังไงครับถ้าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี หรือติดตามช่องจานวาเนี่ยคุณจะไม่ตกขบวนอย่างนี้นะครับ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนก็เลย นำมาบอกกล่าวเราแจ้งแล้วสถานะมันคืออะไรครับนะถ้าไปมีแค่หลักฐานการเสียภาษีแล้วไปอ้างสิทธิตามกฎหมายไม่ได้เนี่ยหมายถึงอ้างกฎหมายอื่นนะครับ อ้างการเสียภาษีได้ ก็สถานะมันคือ ที่ดินมือเปล่าที่มีเพียงสิทธิการครอบครองนะครับก็คือราษฎรยึดถือครอบครองได้ตามปกติครับ นะครับแต่ว่าถ้า ราษฎรจะไปอ้างสิทธิ์เหนือรัฐตัวนี้ถ้าสิทธิ์ไม่ดีกว่าสิทธิ์ด้อยกว่าเนี่ยอ้างไม่ได้เพราะ นะครับโดยปกติถ้าสมมติภปทห้าแปลงนี้อยู่ในเขตที่ดินของรัฐใช่ไหมนะครับก็จะไปอ้างสิทธิ์การจะอ้างได้คุณต้องมีสิทธิ์ดีกว่าถ้าสิทธิ์ด้อยกว่าอ้างไม่ได้นะครับ จะเอาสิทธิ์อะไรครับมาอ้างสิทธิ์ภปทมันไม่ได้บ่งบอกสิทธิ์ในในที่ดินที่ดอนนะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเราเข้าใจประเด็นผิดไปนะครับสถานะมันก็คือที่ดินมือเปล่าซึ่งมีเพียงสิทธิการครอบครองนะเวลาซื้อเวลาขายเนี่ยก็ ส่งมอบการครอบครองก็คือโอนการครอบครองให้แก่กันนั่นแหละนะ โอนการครอบครองก็จบนะถือว่าฝ่ายขายก็สละสิทธิ์ในที่ดินที่ดอนแปลงนี้สิทธิการครอบครองก็สิ้นสุดลง แล้วก็ นะครับ อ่าไม่เป็นไรคุณชัดชัยไม่เป็นไรผมไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ จิบจิบนะครับเรื่องนี้ไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ สบายใจได้ครับ สบสบายใจได้นะครับและเมื่อฝ่ายเจ้าของที่เดิมกรณีโอนการครอบครองใช่ไหมครับเพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดแบบไว้ก็เจ้าของที่เดิมสละสิทธิ์สิทธิการครอบครองย่อมสิ้นสุดลงนะครับ เจ้าของคนที่เข้าครอบครองต่อมา ถ้าครอบครองโดยสงบเปิดเผยสุจริต เจตนายึดถือเพื่อตนคุณก็ได้สิทธิการครอบครอง นะครับ หรือภาษาหนึ่งเรา อีกภาษาหนึ่ง พวกใบดอกหญ้าเนี่ยหรือใบพดสเนี่ยหรือภปทเนี่ย เขาเรียกว่าที่ดินทคก็คือที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์แต่ยังไม่มีใบอะไรครับสถานะต้อยต่ำจำดินครับเพิ่นตัดสินว่าไม่มีค่าพอ สวัสดีครับ